SweetToothGoodDentist ครับผมกำกับการแสดงนะครับโดยบัญชรวรเศรษฐ์อารีครับ
ค่ะและขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเรานะคะ มาร์คภาคินโอมธิภากรวิวเบญจภาและโบนมิตรภักด
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ี สวัสดีครับ
ย
ไว้เป็นพระเอกแล้วว่า
ทำไมอะ มันไม่สามารถเหรอหรือว่าอะไร
กูดีใจมึงกับมึงด้วยอยู่นะ
อ๋อโอเค
นะครับอ่ะจริงๆต้องบอกมาร์คโอมเนี่ยนะก็เล่น Last Twilight ด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ มาเล่นคู่กัน รู้สึกยังไงบ้างก่อนอื่น
ตื่นเต้นครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆปกติอย่างที่ยายบอกผมยืนริมๆมาตลอดไงแล้วมันแบบเป็นครั้งแรกที่แบบยืนตรงกลางเงี้ย
เออ
เข้าใจว่ามันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ดีใจที่ ได้ร่วมงานกับโอมอีกจริงๆใน Last Twilight เราแทบไม่ได้ร่วมงานกันเลย
ครับ
เอาง่ายๆออกมาอยู่ในกองถ่ายเดียวกันยังไม่มีเลยครับ ในซีรีส์ก็ไม่ได้เจอกันเลยซึ่งมาเจอตอนคอนเสิร์ตเนี่ย
ครับแต่แฟนๆชอบเคมีคู่ของคุณใช่ไหม
บ้าบอจังเลยอ่ะ
ชอบว่าผมก็ชอบครับผมว่ามันผมก็ชอบ
ชอบอะไรฮะ
คืออันนี้พูดแบบว่าไม่อย่าเพิ่งจินนะคือผมรู้สึกว่าถ้าผมจะ เล่น ซีรีส์วายจริงๆสักหนึ่งเรื่องแบบเป็นคู่หลักจริงๆอ่ะผมอยากเล่นคนที่ผม มองแล้วรู้สึกว่าเขาน่ารักได้ครับ
แล้วคนนี้มองแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็น่ารักดีก็น่ารักดีครับ
ว้ายสมัครเข้าด้อมมาร์คโอมด่วนๆนะฮะอ่ะน้องโอมเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับ
รับบทนำคู่กับพี่มาร์ค
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือรู้สึกกดดันด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกที่เราอะได้เล่นเป็นคู่หลักเนาะรู้สึกว่าเราต้องโฮทั้งเรื่อง
มาร์คสายตาอะไรขนาดนั้นนะมาร์ค
ไอ้นี่ผมก็ส่งว่าเอ้ยอย่าตื่นเต้นนะอย่าตื่นเต้นใจ
เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเนาะ
เอาเป็นกำลังใจ
ต้องโฮทั้งเรื่องต้องเล่าเรื่องออกมาให้แบบให้รู้เรื่องให้ได้อะไรอย่างงี้รู้สึกแบบกดดันมาก แต่ว่าก็สัญญานะครับว่าจะทำเต็มที่
ทีนี้เรื่องของบทบาทนะครับ อันเนี้ย ต้องถามเลย
ครับ
ไกลตัวแน่นอนแหละการเป็นหมอฟัน
ไกลครับในเรื่องของอาชีพไกลครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า character ไม่ได้ไกลมาก
เออ
ก็เป็น คือในเรื่องชื่อหมอเจแต่ว่า <laughs> อะไรอย่าง
อาจจะอยากฟังอยู่รอฟังอยู่
ใช่
คุณยายหน้าแดงเพราะเขินเขาหรือเพราะอย่างอื่นฮะ
อ๋อเพราะเขิน
อ๋อโอเค ครับผมอ่ะเชิญต่อฮะ
ครับในเรื่องก็จะเป็นหมอแปลกครับผมว่าสิ่งความแปลกๆของเป็นหมอเจที่เป็นความแปลกกับมาร์คภาคินที่มีความแปลกมันน่าจะไปด้วยกันได้ครับ
แล้วต้องเราเตรียมตัวต้องไปเวิร์กช็อปกับการทำแบบจับเครื่องมือหมอฟันใดๆหรือยัง
ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่ายังไม่เปิดกล้อง
เออ
ครับ
แต่ว่าตอนที่ถ่าย pilot ก็มีตอนที่เข้าไปก่อนเข้าซีนเขาก็จะสอนว่ามีนักศึกษาแพทย์จริงๆมาสอนเราตอนนั้นนะใหญ่
เออ เหรอ
นะแต่มีหมอจริงในเรื่องนะฮะคุณจิมมี่
ใช่ใช่ใช่มีหมอจริง
เดี๋ยวมา
มีหมอจริงอยู่ด้วย
แต่ไม่ได้มาวันนี้ครับ
แต่จะอยู่ในเรื่องด้วย
แต่อยู่ในเรื่องด้วยครับ
นะคะนั่นเอง
นะครับอ่ะคนอื่นๆบ้างน้องปูนครับในเรื่องเล่นเป็นใครครับ
บุญรับบทเป็นกั๊กนะครับผม
ไม่เป็นน้องกัดแล้วเหรอคะตอนนี้ไม่เป็นน้องกัดแล้วเหรอคะ
เรื่องนี้เล่นเป็นน้องกั๊กแล้วครับยาย ก็น้องกั๊กเนี่ยจะเป็นคนซื่อๆนะครับมาจากต่างจังหวัดแล้วก็จริงๆคือเป็นบทเป็นเพื่อนกับโอมมาตั้งแต่ต่างจังหวัดแล้วแล้วก็แบบว่ามีความฝันมีความทะเยอทะยานแบบอยากเป็น TikToker สายเต้นอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้เห็นปูนในบทบาทใหม่ๆนะครับผม
ครับ
นี่มือวางอันดับหนึ่ง
เรื่อง
การเป็นเพื่อนคู่จิ้น
<laughs> น้องวิวครับ
เมื่อไหร่ที่แบบว่ามีคู่จิ้นน่ารักและมีเพื่อนผู้หญิง
ต้องคนนี้
ต้องเป็นวิวเท่านั้น อ่ะในฐานะเอาจริงๆตั้งแต่วิวเล่นแบบหลายเรื่องแล้วก็จะเล่นแบบเจอเพื่อนๆที่เป็นคู่กันอย่างเงี้ย ให้บอกหน่อยว่าจากตาเนื้อของเราจากที่ได้ไปถ่ายมา มาร์คโอมเนี่ยมีเสน่ห์ยังไง
เขาน่ารักกันจริง แบบว่าในกองตอนที่ไปก็คือ เคมีมันได้อะ
เคมี
มาร์คอย่าไปกดดันวิวสิ
ได้
กลัววิวจะพูดในสิ่งที่ไอ้จะพูดนะ มันสิมันพูดไม่ได้ไง
ได้มันพูดได้เพราะว่าเธอน่ารักกันจริงๆตอนที่แบบเธอใส่ชุดคุณหมอแล้วเขาเป็นคนไข้แล้วเขานอนอยู่บนเตียงแล้ว คนนี้เป็นหมอมันจะมีซีนหนึ่งที่เป็นซีนหน้ากากหมา
ครับ
แล้วก็เปิดออกมา โอเคน่ารักเอาเป็นว่าน่ารักเอาเป็นว่ามวลรวมน่ารัก
ผมว่าเรื่องนี้ถูกใจแฟนๆ GMMTV อย่างแน่นอนนะ
เนาะ แล้วเรื่องนี้วิวเล่นเป็นใคร
วิวรับบทเป็นยาดาค่ะก็คือเป็นเพื่อนของเจ
ฮะ
ใช่ลุกดูห้าวแต่ว่าจิตใจดีเป็นคนคอยให้คำปรึกษา กับเจ
นั่นเอง
นะครับ
นอกจากความน่าสนใจของเนี่ยคู่ใหม่แล้วแล้วก็เรื่องของคุณหมอแล้วจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณจิติเรนเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราได้คุยกันที่ ฝากผลงานทางทฤษฎีจีบเธอเพราะเราพูดกันเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเขียนเป็น
ครับ
original content ให้กับ GMMTV เลยนะคะ
เชื่อมือได้อยู่แล้วคนนี้รอติดตามเลย
แน่นอน
แต่ก่อนอย่างไรถาม
ครับ
character ซองนิดนึงได้ไหมฮะ น่าจะลืมถาม
เออ
character
ขออภัยครับนะฮะยังไงฮะเราต้องไปรักษากับเขาสาเหตุคือ
สาเหตุคือซองเนี่ยเป็น creator สายหวานแบบรีวิวขนมอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็รีวิวเยอะเกินจนทำให้ปวดฟัน
โอ้
ทีเนี้ยด้วยความที่ซองเป็น the แบกก็ต้องทำงานก็อยาก save เงินก็ต้องไปหาเคสที่คุณหมอหาคนไข้อยู่ที่มหาลัย
โห
ก็เลยได้มาเจอคุณหมอเจครับ
ได้แล้ว
ใช่ครับคือผมจะหาเคสรักษาฟันฟรีเพื่อที่เรียนจบเหมือนกันหมายถึงความต้องการของพวกเราทั้งคู่มันตรงกันก็เลยช่
อืม
วยกันรักษาฟันไปแล้วก็
ก็คือ
เออ
จากเป็นคนไข้ก็อาจจะไข้ที่ชน
ก็เป็นคนที่ใช่ก็ได้
นะฮะ
ดูสิฟังแล้วก็สะท้อนตัวเองเนาะ
ครับ
ทำไมฮะเคยมาแล้ว
ไปรักษารากฟันอ่ะ
แล้วเจอหมอ
อายุ58 ปี
นะครับอ่ะยังไงฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับนะฮะเรื่องนี้ด้วยและกันสุดท้ายมาร์คกับโอมฝากแฟนๆทุกคน
ได้ครับก็อยากฝากนะครับ SweetToothGoodDentist นะครับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับ เรื่องนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเป็น romantic comedy แต่ผมอยากบัญญัติเรื่องนี้ไว้ว่า romantic therapy นะครับผม
มันจะฮิวใจใช่ไหม
คือจริงๆจริงๆการเกิดซีรีส์นี้ขึ้นนะครับมันคือผมคุยกับทีมว่ามันอยากมีซีรีส์นี้ไว้เพื่อฮิวใจคน
ครับ
โดยเฉพาะเลยครับ อย่างเช่นแบบว่าคุณอาจจะทำงานหนักในแต่ละวันมา เราอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นที่พักพิงให้กับพวกคุณทุกคนแล้วกันครับ
ครับผม น้องโอมอยากฝากอะไรไหม
อยากให้โอมฝาก inter fan ไหมฮะ
ได้ได้ครับได้ We are so excited to introduce you guys our new love stories, Sweet Tooth Good Dentist. We promise that this series will give you it have a lot of surprise and love. And as Pimak mentioned that this series is not about the romantic comedy, but after we shooting and reading through all the story, it's more like a romantic therapy that will give you guys a heartwarming feeling and love. So don't forget to grab your popcorn. Invite your friend and love and laugh along with us. So see you on screen. Thank you so much.
นะฮะ A big round of applause นะฮะ
โอเค นะคะ แล้วก็สำหรับคุณเลโอเดี๋ยวจะฝากเรื่องนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ
บองชูกับมองตะเลวุ อย่าเลยคุณยายพอแล้ว <laughs> อ่ะเสียงปรบมือดังให้กับนักแสดงนะฮะจากแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำครับ Sweet Tooth Good Dentist
Good ครับ